ครับต้องชมที่กระดีเหมือนเดิมนะฮะกับแขกไม่มีแขกรับเชิญ <laughs> กับการลง map โอเค มีคนกดมาให้ผมก็จะให้นะ มาครับ map นี่จะมีให้เลือกว่า Adventure Map ผมว่าเป็น Park Out Map เอ้ยไม่เอาดีกว่า เอา Adventure Map นี่เอา Park Out ไม่เอาดีกว่า Park Out ไม่หนุก ต้อง Adventure เดี๋ยวจะเกมดิแล้วแต่ นี่เลย minecraft map dot com นี่ เดี๋ยวผมจะให้ไปทาง description เอาอะไรดีเอา survival map ดีกว่า แล้วว่าคู survival ลองดูซิชื่อหน้าดอก นี่เขาจะมีรูปไหมตรงนี้อ๋อนี่มันพักเอาเลย Quake ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ survival แล้ว View Challenge เยอะจัง โอ้โห challenge เพียบ อันนี้มันคือคาร์บอยแบบคาร์บอย แล้วเราก็กดดาวน์โหลดแบบนี้เลย เราก็รอมาครับ จะขึ้นมาเป็นเว็บแอป add file นะ add file สักครู่เมื่อกี้อัดพลาดไปเผลอไปอัด texture pack ซะงั้นเบลอ เบลอมาก แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น media file เองนะอัตโนมัติ แล้วเราก็กดโหลดรอ ถ้าเราเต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 เฮ้ยเปิดเพลงรอ ระหว่างรอ พอเหอะ แต่ว่าเนี่ยเขาทำภาพ quest สวยดีนะเนี่ย เอาชีวิตรอดในหมู่บ้านคาร์บอยนี่โอ้โห นานมากเลยแบบนี้ไม่เอาดีกว่า ยกเลิกแล้ว ยกเลิก โอเค เฮ้อ มันแบบ นานมากอะ่ะ เออ แล้วก็ แล้ว map เป็นใหญ่ Nether Survival ไม่เอาอะ เคยได้แล้ว ถ้าขอบ Survival นี่ก็เคยเล่นแล้ว เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วแต่ละชั้นมันก็จะมีเนี่ย นี่จะเป็น quest quest ผมยังอยู่เลยเนี่ย ใน notepad เนี่ย โอ๊ยผิด อยู่อะไรเนี่ย Chest in the tree survival โอ้โห อือหือ นี่มี quest มาให้อีก สวยเลย Temple หนึ่งคูณหนึ่งหนึ่งคูณหนึ่ง survival อ่ะลองดูปะ ใช้เงินน้อยอยู่ ลองดูก็แล้วกัน โอเค ระหว่างรอให้เรา เปิดไฟล์ขึ้นมา นี่แบบผมเปิดเซิร์ฟเวอร์ค้างไว้ นี่ ให้ คลิกเข้าไปที่ ให้เข้าไปที่ อัดคลิปอยู่พ่ออัดคลิปอยู่ เปอร์เซ็นต์ enter แล้วมันก็จะขึ้นมา ให้เข้าไปที่ minecraft แล้วก็ save เดี๋ยวเราลากเข้ามาใส่ในคำว่า save นี้ ห้องนี้ให้ผิด ให้เรากดที่ขวาหนึ่งครั้ง ไอ้คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็ลาก หรือว่าก็ copy กด copy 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 หรือ control C แล้วไปที่ save control F หรือทำไมก็ลากเข้ามาใส่เลย ลากเข้ามาใส่เลย นี่แล้วก็จะได้ เข้าไปครับนะ เมาส์กระตุก เข้าไป enter game ผมไม่ได้ลง ไอ ดี แท้นะฮะ บอกไว้ก่อน ก็รู้กันอยู่แล้วแหละ ขี้เกียจลง แพง เนี่ยผมก็เปิดเซิร์ฟเวอร์ได้ไม่ต้องใช้ ไอ ดี แท้ แล้วเข้าไปที่นี่ เราก็จะได้ map เข้ามา ฉันจะกดคลิกเข้าไป แล้วก็รอ รอไปเรื่อยๆ converting อยู่ ไม่ต้อง custom โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ.